โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ปีนี้แม่ไหย่น้อยมีความสุขหลาย <laughs> เข้าเจ้าอันเมื่อบ้านไว้หั่นนะ เรื่องของเรื่องคันเข้าเจ้าเมื่อบ้านซาแม่น้อยก็ เงือบเงือบแล้วค่ะ เตรียมกุ้งออกมาสิผัดเส้น รอบต่อไปเด็กๆพุ่นละ ล้างถ้วยล้างจานแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ดีอยู่เขาเจ้าเมื่อไว้นะคันจะเขาเจ้าบ่เมื่อไว้แม่น้อยก็สิ โอ้ยขี้คัน เมื่อยทีละ แต่ว่าก็ปีนี้เป็นครั้งเทือนะคะ ในรอบที่อยู่ เป็นนั่นแม่เลี้ยงเขามานี่ ตั้งแต่เป็นแม่เลี้ยงเขาเจ้านี่ไม่มีรอบนี้แหละ ที่ว่าเขาเจ้าเมื่อไว้แต่ว่าอันลูกสาวอันผู้เมื่อคนแรกก็คือ หลานกับอันลูกสะใภ้หลานกับหลานสะใภ้นะคะหลานชายหลานสะใภ้เมื่อก่อน แล้วก็ เมื่อกี้เพิ่งส่ง ลูกสาวกับลูกเขยกลับนะคะ เอิ้นแท็กซี่แท็กซี่มารับแล้ว วันนี้ก็แม่น้อยก็จะได้เมียนครัวเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
What?
เนี่ยjag pratar själv.
Oh.
Med filma säga vad de ska här.
Ja, ja.
Försiktigt klart.
Mm. Okej.
นั่น
Good.
นั่น Jag har filmat.
Film.
เออ
Ja.
บอกว่าข่อยไทย
Okej.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะนี่เตะ บังคับเขาใจว่าอย่าเมาเกินกูเด้ แน่วิสกี้สำยอกหอ
What was that?
แน่เดี๋ยวได้เก็ตฟอร์เม
Ja, ja. I can take.
เออ เอาโลด
Oh, good.
นี่แก้วเรา
Thank you. <laughs>
วาเซยาขอบคุณครับ
Thank <laughs> ครับผมครับ
แก้วเราไม่อร่อยอัน บ่ค่อยอยากกินหรอกเพราะต้อง
Huh?
กินเลยต้องดูแลคนในครอบครัวมันเรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อนี้ กลับบ้านตั้งแต่4 ทุ่มก็โอเค ปกติเขาจะกลับตี 3ตี 4นะ นี่มื้อนี้เขากลับไว
You are hungry?
Nej, inte nu men nästan. Jag bara spara för göra mat nästan เนาะ ถามว่าหิวติ
What?
ไหว้บ่เหมิดก็เก็บไปอีกนะคะ กินหลายอย่างผสมกัน
What?
Bara torka hemma nu.
Va?
Torka det i så vardagsrumนะ
Jaha.
Kan det var titta.
Finns lite.
Ja.
Ja, ja.
แล้วโอเค
Ja, ja.
ไปเบิ่งลูกชายพ่อใหญ่
It's no problem. I can't lite.
เหลืออยู่ผู้เดียว อยู่เฮือนบ่มีปัญหาดอกค่ะ เพราะว่าเคยกินเมากับพ่อกับแม่ยายน้อยบ่มีปัญหา เมาแล้วบ่เป็นคนที่เอะอะโวยวายเมาแล้วก็คือนอน แม่น้อยบอกว่าให้ไปนอนห้องพ่อ ไปนอนห้องพ่อเธอไปเลยว่าจั่งซี้ บ่ไปดอกว่าซั่นแต่ว่าถ้าหากว่าลูกชายมานี่
Oj.
พ่อกับแม่ยายน้อยนี่สิเตรียมห้องนอนไว้ให้ เพราะว่า คนโสดเนาะ คันลูกมานี่ลูกชายมานี่ก็คือ ถ้าเมาก็คือนอนห้องพ่อนะคะ แล้วพ่อก็สิมานอนโซฟาในห้องรับแขก เขามีหน่อยบ่ให้นอนห้องแม่ไหย่น้อยนะคะเมาแค่ใดก็บ่มีสิทธิ์นอนห้องฉันนะยะ
What's your face?
Jag sa jag älskar dig
Oh.
อยากคู่ว่าข่อยว่าหยังซั่น
Hey.
ชาลาคุณ
Hey.
นี่มือปลาหมึกเลยตัดถิ่มนี่ Kan du säga ชาลาคุณ
Ja. Telefon.
เออสันละคุณ บอกได้สอนง่ายตอนนี้แหละตื่นเช้ามากก็พ่อจะขาทิ้งพุ่นแหละ ลูกชายบ่มีปัญหาลูกสาวบ่มีปัญหาแต่ว่าลูกสาวมีผัวเนาะมีครอบครัวก็กลับบ้านสินะแต่ว่ามีปีนี้แหละเพิ่นกลับไวเพราะว่ามื้อวานนี่เพิ่นไปกินบ้านครอบครัวสามีในจังหวัดที่แม่น้อยไปเที่ยวนั่น มันเมื่อยกัน แต่ว่าสรุปแล้วก็ เบิดเบียร์ไป กินกันแค่
Hey.
หกคนแน่สรุปแดดูฮออึบนะแดนแดดูเอิญอีชิเลนนะ
Ja, ja.
แดนแดทุ่ม
Okej, ja, ja, okej. Hej.
เดี๋ยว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 จะขาทิม
Hej. <laughs> Oh.
สิจกนะจกหลังหมดตัดทิ้งได้นี่มือนี่
Mm. Oh.
เอานี่ Vill du ha öl?
Nej,
Vill du ha whisky?
No, no, no.
Det tillbaka.
Ja, ja, nej.
Jag kan dricka om du inte.
Nej, I think I have this.
Tillbaka här.
Ja.
กินแล้วนี่ซะส่วนอีกแก้วก่อนนะ ก่อนสิปิดถ่ายคลิปนะคะ เราเยอรมันนี่กินแซ่บอีหลีบ่แม่นว่าดัดจริต แต่ว่าแม่ยายน้อยนี่ กินวอดก้ามากกะหลายเด้ มีอันขวดนี่ละกินได้ แต่ว่าขวดสีแดงโอ้ย ฉันขอยอมตาย ยอมตายยอมตาย เนี่ย บ่กินแล้วกินสีนี้ดีกว่าขวดนี้ไว้พ่อใหญ่กินเนาะมันบ่แซ่บ เท่ากับกินขวดแซ่บๆตัวเมียที่ดี
Oh.
เนี่ย Jag sa det röd vodka inte gott, blå röd vodka det är jättebra. Jag är duktig, jag måste dricka det är bra vodka. Ta din klart, whisky.
Va?
อ้าเมาย่างผันเขียดสเกิน
Skål.
ไอ้
Oj. Mm. Detta var.
รักนะจุ๊บจุ๊บ
Mm.